อนุบาลชนบทท่านก็ทำมา
ครับ ครับ
กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาและยังมีนมโรงเรียนด้วยค่ะหนิงจำได้
ใช่ครับ ให้เด็กได้ดื่มนมอันนี้คิดด้วยตัวเองเลยนะ พอมาเป็นนายก
คือท่านผลักดันเรื่องการศึกษาเรื่องเยาวชนเยอะมากค่ะ
คือเชื่อ เนื่องจากเป็นลูกครู ก็พอจะรู้เรื่องโภชนาการบ้างเพราะว่า บ้านนอกก็พอจะรู้ว่า เขาให้เช่นห้ามดื่มกาแฟเหมือนผมอยู่บ้านนอกนี่ก็ห้ามดื่มกาแฟเพราะว่าเดี๋ยวจะสั่นห้ามซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินกับข้าวเพราะว่ามันเขาใช้คำว่าเป็นแป้งด้วยกันในพวกนี้เป็นต้นนะพอจะมีความรู้เรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นตอนเป็นนายกนี่ก็คิดเรื่องนี้
อาค่ะ
ก็เชิญผู้อำนวยการงบประมาณคุยหารือว่าถ้าจะให้เด็ก อนุบาล1 2 3ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ได้ดื่มนมทุกคนเนี่ยต้องใช้งบเท่าไหร่
อืม
ซึ่งความจริงก็มันไม่ใช่ร้อยร้อยล้านนะมันเป็นพันล้านนะครับแต่ว่าทำโครงการนี้ด้วยความภูมิใจ ซึ่งบัดนี้มันก็มีผลดีมากแล้วก็เมื่อคุณอภิสิทธิ์มาเป็นนายกท่านก็เพิ่มป.5 ป.6 ก็เลยตกลงเด็กได้ดื่มนม9ปี
ค่ะ
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่ทำให้สรีระคนไทยเปลี่ยนนะครับเมื่อปี 2038 เมื่อตอนที่เริ่มโครงการนี้สักปี
ค่ะ
2 ปีแล้วต่อมาสสส.ก็วัดใหม่หลังจากผ่านไป10กว่าปี ความสูงคนไทยก็เปลี่ยนไปชัดเจนตัวเฉลี่ยประมาณ11เซนติเมตร
เห็นแล้วก็ภูมิใจ
ครับอย่างน้อยทีมวอลเลย์บอล น้องๆผู้หญิงของเราเนี่ยที่สรีระสูงขึ้นอันนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการที่โภชนาการดี
ค่ะ ทีนี้ท่านหันกลับมาดูแลเรื่องเด็กที่เรียนศิลปะ
ครับผม
คงไม่ใช่13ปีที่ผ่านมาที่ก่อตั้งกองทุนแต่จริงๆท่านคิดท่านมีดำริแรกๆเลยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับความจริงแล้ว พฤติกรรมที่ผมปฏิบัติก็คือกรณีที่ไปบรรยายได้เงินค่าบรรยายมาสัก1,000 2,000 3,000นะหรือเบี้ยประชุมเนี่ยส่วนตัวนี้ไม่ใช้ครับ ฮะเพราะว่าเราถือว่าเรามีโอกาสได้เรียนมาก็โชคดีแล้วก็จะช่วย การศึกษาไม่ได้เจาะจงเรื่องของนักเรียนศิลปะอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แต่กรณีนักเรียนศิลปะเนี่ยในฐานะเราเคยเรียนและเจอปัญหามาเนี่ย มาคุยกับบรรดา อาจารย์รุ่นน้องๆที่ก็เป็นอาจารย์เนี่ยก็มาคิดกันตอนหลังในที่สุดเมื่อตอนที่เรานิทรรศการครั้งแรก13 ปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ครับก็ได้เงินมา 900,000 กว่าบาทและมีผู้สมทบเป็นล้านหนึ่งก็เอาเงินก้อนนี้ไปให้กับ
ค่ะ
กองทุนทัศนศิลป์ชวนหลีกภัยให้กับช่างศิลป์ทั้ง3แห่งนะครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ก็เป็นทุนครับเป็นทุนเล็กๆน้อยๆซึ่งเมื่อก่อนดอกผลมันสูงหน่อยนะเดี๋ยวนี้ดอกผลมันน้อยมันปีงก็ได้เป็นหมื่นก็กองทุนก็ไม่พอก็ต้องเอาเงินส่วนอื่นเนี่ยพวกอาจารย์ก็ช่วยกันด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามผมคิดว่าการที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดการตื่นตัวในผู้ที่รักศิลปะ ผมไปเปิดงานวันไหว้ครูของสถาบัน ทุกแห่งของศิลปะ ก็มีผู้มาบริจาคเงินซึ่งมากกว่าที่เราให้ด้วยซ้ำมากกว่ากองทุนของเราก็ดีใจว่าบรรดาเด็กๆน้องๆลูกหลานเหล่านี้หลายคนบางคนมีพรสวรรค์มากนะครับมีเรียกว่าถ้าพูดไปก็
ค่ะ
มีอัจฉริยะทางด้านนี้ทางด้านฝีมือจริงๆเลยฝีมือเขาจะเป็น ศิลปิน ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ถ้าเขามีโอกาสได้มีพื้นความรู้ เพิ่มเป็นพื้นฐานที่ดีในอนาคตและคนเหล่านี้ถ้าเขาไม่มีโอกาสได้เรียนก็น่าเสียดายมากผมเนี่ยมาเรียนตอนที่สอบมาเรียนที่นี่นะที่จริงตอนเรียนปีหนึ่งเนี่ยอาจารย์เห็นความสามารถในวิชา
ค่ะ
สามัญ อาจารย์ยังเรียกไปพบส่วนตัวเลย ผมยังจำได้ท่านอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ ท่านมาจากนายร้อยจปรท่านเรียกไปพบส่วนตัว ในห้องท่านผมถามอาจารย์มีอะไรไหมครับท่านบอก ครูเสียดายเธอมาก เธอไม่ควรเอาอนาคตมาทิ้งที่นี่ <laughs> เพราะว่าเห็นว่าวิชาสามัญผมดีครับ
ควรจะไปเรียนสายวิชาการ
ควรจะเรียนนะ เลยต้องเรียนท่านตรงๆว่าอาจารย์ครับตั้งใจมาสอบเพราะสนใจอยากจะเรียนด้านนี้แต่ว่าเนี่ยคือ พื้นฐานที่เรามองด้านศิลปะเป็นมองว่ามันคล้ายๆ เป็นพวกที่เรียนไม่ดีแต่จริงไม่ใช่ฮะ
<laughs> ค่ะ
ความคิดอันนี้ว่าคนแต่ละกลุ่มแต่ละคนล้วนมี อัจฉริยภาพความสามารถเฉพาะตัว นั้นศิลปินแห่งชาติก็เกิดขึ้นจากความเชื่อนี้ครับเพราะว่าอยู่บ้านนอกก็เห็นโอ้เห็นหนังตะลุงเห็นโนราเห็นลิเกโอ้แล้วร้องได้ยังไงเนี่ยขับได้ยังไงเนี่ย อัจฉริยะจริงๆเลยกลอนสดๆจะทำได้ยังไงผมก็คิดว่าอันนี้เป็นความสามารถพิเศษที่เราน่ายกย่องเพราะนั้นเมื่อตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสาธารณสุขก็เลย ตั้ง โครงการศิลปินแห่งชาติขึ้นนะครับ
ค่ะ
ผมยังจำได้เลยครับคุณเพ็ญศรีพุ่มชูศรีนักร้อง ท่านให้คุณองอาจ คล้ามไพบูลย์เนี่ยมาบอกผมเลยบอกให้ขอบคุณ ท่านชวนด้วยนะถ้าไม่มีโครงการนี้ชีวิตลำบากมาก ข้อเมียเนี่ยรายได้เล็กน้อยแล้วก็มี ค่ารักษาพยาบาลดูแล
ค่ะ
นั้นผมว่าศิลปินหลายคนที่มีฐานะ ไม่ค่อยพร้อมก็ได้อาศัยการช่วยเหลือจากโครงการนี้แต่อย่างไรก็ตามการคัดศิลปินแห่งชาติก็ต้อง ฝากว่าต้องคัดผู้ที่มีความสามารถจริงๆเพราะไม่ใช่ตำแหน่งข้าราชการไม่ใช่ปีนี้ต้องตั้งเพราะคนอื่นเกษียณมันไม่ใช่
ค่ะ อืม ไม่ต้องมีโควตาไม่ต้องมีอัตรา
ปีไหนที่ไม่ถึงขั้นก็อย่าตั้ง
ค่ะค่ะค่ะจะได้มีคุณค่า
ต้องอย่างนั้นไม่ฉะนั้น ใช่ครับคุณค่าไม่งั้นชื่อเสียงของ
ค่ะ
ศิลปินชาติจะด้อยไปครับผม
ค่ะ